สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแกะกล่องพัสดุค่ะสำหรับหน้าฝนที่ผ่านมานะคะ ทั้งฝนตกแล้วก็น้ำท่วมทำให้ไม่ค่อยได้เข้าโรงเรือนบ่อยนักนะคะ วันนี้จึงมีโอกาสได้ทำคลิปแกะกล่องพัสดุแคคตัสสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งสั่งมาค่ะ นั่นก็คือไข่มังกรแคคตัสนะคะ ซึ่งเป็นแคคตัสที่มีรูปร่างแปลกนะคะ เป็นที่นิยมกันมาก แต่ว่าราคาเขาก็ค่อนข้างจะแพงอยู่ค่ะ ไข่มังกรที่ได้มาในวันนี้นะคะ ก็จะมีขนาดประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรนะคะ เขาก็จะส่งมาในกระถางขนาด สาม นิ้วค่ะ และก็ได้เลือกแบบที่มีรากแล้วนะคะ มันจะมีสองแบบค่ะ ก็คือเด็ดสดกับมีรากแล้ว ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดรูปร่างแล้วก็มีรากและก็ยังไม่มีรากค่ะ สำหรับไข่มังกรที่สั่งมาในวันนี้นะคะ จะเลือกเป็นแบบส่งมาทั้งกระถางแล้วก็มีรากแล้วนะคะ ในกรณีที่เราสั่งแบบมาทั้งกระถางนะคะ มันก็ขั้นตอนแรกก็คือให้เรารื้อกระถางออกก่อน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนดินใหม่นะคะ เราจะได้ดูว่าดินนั้นเสื่อมสภาพแล้วหรือยัง แล้วก็รากมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ เราจะได้ดูด้วยว่ามีอะไรที่ติดมากับกระถางกับดินด้วยหรือเปล่า เช่นเพี้ยแป้งเพี้ยหอยหรือว่าเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้เปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางสวยๆให้แคคตัสของเราไปด้วยเลย สำหรับกระถางที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นกระถางขนาด สาม นิ้วค่ะ เป็นกระถางแฟชั่นนะคะ ทรงฮาโลวีน ซึ่งเข้ากับบรรยากาศวันฮาโลวีนเลยค่ะ และดินที่ใช้ปลูกนะคะ ควรมีความโปร่งมากกว่าปกตินะคะ เพื่อการระบายน้ำได้ดี สำหรับการรดน้ำก็สามารถรดน้ำเหมือนกระบองเพชรทั่วๆไปได้เลย ก็คือรดให้ดินชุ่มน้ำทะลุจนถึงก้นกระถางนะคะ ห้าถึงเจ็ด วันค่อยรดหนึ่งครั้งนะคะ กระบองเพชรสายพันธุ์นี้นะคะ ชอบได้รับแสงแดดยาวๆหลายๆชั่วโมงติดต่อกันเลยค่ะ ลักษณะที่โดดเด่นของไข่มังกรนะคะ เขาจะมีรูปร่างกลมคล้ายไข่ค่ะ แตกหน่อเป็นกอนะคะ เขาจะมีหนามเล็กๆอยู่บนหัวนะคะ หน่อของเขาจะหลุดง่ายมาก และเขาก็จะเป็นกระบองเพชรที่โตช้ามาก แต่เขาจะเลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะ สำหรับการขยายพันธุ์นะคะ ก็จะมีการเพาะเมล็ด การชำหน่อ แล้วก็การกราฟค่ะ สำหรับวิธีที่ได้ลองแล้วก็ชอบมากที่สุดก็คือการกราฟค่ะ ท้ายคลิปมีต้นที่เคยทดลองกราฟ แล้วก็ติดเขาเกิดหน่อขึ้นมาสองหน่อให้ชมด้วยนะคะ สำหรับการกราฟนะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถใช้ช่วยไม้ที่กำลังเน่าหรือเป็นโรคนะคะ คือการเร่งขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วนมากการกราฟนะคะ จะกราฟบนตอโอพันเทียค่ะ หรือใบเสมานั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับไข่มังกรในกระถางฮาโลวีน หลังจากนี้ก็สามารถรดน้ำได้ปกตินะคะ เพราะว่าก่อนเปลี่ยนกระถางคืองดน้ำไปแล้ว สี่ถึงห้า วัน สำหรับต้นที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือไข่มังกรที่ทำการทดลองกราฟในครั้งแรกนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าติดขึ้นมาสองหน่อ สำหรับไข่มังกรหนึ่งต้นนะคะ สามารถหั่นกราฟได้ สองถึงแปด ชิ้นเลยค่ะ เพราะว่าเขามีท่อน้ำเลี้ยงขนาดใหญ่นะคะ สามารถออกหน่อได้ตามตุ่มหนามค่ะ แล้วก็นิยมกราฟกับใบเสมานะคะ และในกระถางเล็กๆนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเขาเป็นหน่อที่หลุดออกมาจากต้นแม่ อย่างที่บอกนะคะว่าหน่อเขาค่อนข้างจะหลุดง่าย เมื่อเขาหลุดแล้วจึงได้ทำการทดลองก็คือลงปลูกในกระถางเลย ปรากฏว่าสองเดือนรากเขามาจริงๆค่ะ แต่วิธีการที่ดึงเขาออกมาจากกระถางแบบนี้ไม่ ไม่แนะนำให้ทำนะคะ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆว่ารากเขามาจริงๆค่ะ ลงปลูกลงไปเหมือนเดิม แล้วก็ให้เขาอยู่ตัวได้สักพักแล้วค่อยรดน้ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไข่มังกรแคคตัสในกระถางฮาโลวีน และสองต้นนี้สามารถรดน้ำได้ตามปกตินะคะ วางเขาไว้ในที่ร่มแดดรำไรก่อนประมาณ สองถึงห้า วัน แล้วค่อยนำเขาไปวางไว้ในที่ปลูกปกติ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ